สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู ดิฉันก็เพิ่งย้ายมานะคะ ยังไงก็ฝากหลานชายคนนี้ด้วยก็แล้วกัน มีคำถามจะถามคุณครูค่ะ เนี่ยหลานชายของดิฉันเนี่ยเก็บขยะไปบ้านทุกวันเลย บอกว่าทิ้งทิ้งไปเหอะเนี่ยมันเป็นขยะ แต่หลานชายก็บอกคุณครูสอนมา ดิฉันละเพลียใจจริงๆเลยค่ะเนี่ย
คุณครูสอนจริงๆค่ะ อีกอย่างนะคะ เจ้าสิ่งเนี้ยไม่ใช่ขยะค่ะ
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงคะเนี่ย มันขยะชัด
เอางี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำไม รู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับที่หกของโลก
ๆ ก็ดีสิคะ
ที่ปล่อยขยะลงสู่ท้องทะเลมากที่สุดเลยนะคะ แล้วระยองเป็นจังหวัดที่ขยะทะเลเยอะมากที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศ มีขยะเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่นำกลับมารีไซเคิล เพราะคนส่วนใหญ่ค่ะ คิดว่าอะไรที่เราใช้ไปแล้ว จะกลายเป็นขยะ
มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับดิฉันเลย
มันจะดีจริงๆหรอคะ ถ้าลูกหลานของเราจะต้องเติบโตไปใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยกองขยะค่ะ ก่อนจะทิ้งขยะต้องใช้ให้คุ้มก่อนค่ะ ถุงพลาสติกยังไม่เลอะสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ส่วนขยะชิ้นอื่นๆ ต้องแยกให้เป็นนะคะ
มันก็ขยะเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนค่ะ ขยะจะมีคุณค่าเมื่อเรารู้จักแยก อันดับแรก แยกขยะเปียกกับขยะแห้งออกจากกัน สอง ล้างให้สะอาด ตากให้แห้ง และสุดท้ายแยกให้ตรงตามประเภทวัสดุ พลาสติก ไม้ โลหะ แก้ว แล้วถ้าจะให้ครบเซตเป๊ะปังเลยนะคะ ต้องอย่าลืม สาม พฤติกรรมจำให้ขึ้นใจค่ะ ใช้ให้คุ้ม แยกให้เป็น ทิ้งให้ถูก
เอาจะไปไหนอะ
ไปธนาคารค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไก่ นี่เลยค่ะ วันนี้เอามาให้อีกแล้ว เห็นไหมคะ สะดวกเบ้อแถมได้เงินกินขนมฟรี แล้วนี่นะคะ ถ้าคุณพี่เสียชีวิตไปเนี่ย เราจะ ไม่ได้แช่งค่ะ <laughs> คือหมายถึงว่าถ้าคุณพี่เสียชีวิตไปเนี่ย เทศบาลเขาใจดี ให้เงินช่วยเหลือประกันชีวิตกับสมาชิกอีกด้วยนะคะ ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ ของดีๆเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังโรงรีไซเคิลของแต่ละชนิด เพื่อนำกลับไปผลิตเป็นของต่างๆ อย่างเช่น เสื้อกระเป๋า ถนนหนทางบ้านปลา อิฐ นี่ไม่นะ
อ๋ออ๋อแล้วขยะเปียกเหม็นๆล่ะ
อ่ะอ่ะ เศษอาหารเราเทใส่ถังหมัก ส่วนใบไม้เรารวมในเสวียนเปลี่ยนให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาไปปลูกเป็นต้นไม้ต่อไงคะ
โอ้ ไอไลค์ขยะ
Yeah I like ขยะ ก่อนไปบทเรียนสุดท้าย เรามีแบบทดสอบก่อนค่ะ คำถามคือ ใครควรมีส่วนเกี่ยวข้องในการแยกขยะบ้าง
เทศบาลค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขามั้ง
ผิดค่ะ
คิดคิดคิดบริษัทค่ะ ก็ปล่อยเขารับผิดชอบไปสิ
ผิดอยู่ค่ะ ถือข้อครับ ถูกต้องนะคะ เราทุกคนต้องร่วมมือกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เริ่ม บ้านแต่ละที่ก็จะมีไอดอลแห่งวงการแยกขยะประจำชุมชน ส่วนคุณป้าอยู่บ้านก็ไม่กลัวเหงา เพราะเขาล้างถุงเป็นรายได้เสริมจ้ะ วัดวิถีใหม่ปัจจัยไม่ต้อง แค่มีถุงก็มาทำบุญได้
การแยกขยะคือการสำนึกความรับผิดชอบ ต่อส่วนรวมต่อสังคมที่สุดก็คือความรับผิดชอบต่อตนเองนะโยมนะอาเจริญพร
สาธุ โรงเรียนที่นี่นอกจากจะสอนให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ยังสอนให้เป็นคนรู้ค่า เพื่อที่โตมาจะได้พาอนาคตชุมชนให้สดใส เมื่อบ้าน วัด และโรงเรียน พร้อมใจกันแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ขยะแห้งจะถูกส่งรวมไปที่ธนาคารขยะ แล้วส่งต่อไปยังโรงรีไซเคิลเพื่อผลิตเป็นของนำกลับมาให้เราใช้วนไปค่ะ นอกจากจะได้รายได้เสริมยังได้ประโยชน์อื่นอีกด้วย ส่วนขยะเปียก เศษอาหาร และใบไม้ก็หมักกลับไปเป็นปุ๋ยได้อีกครั้ง ทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้ถ้าทุกคนมีความร่วมมือดี จิตสำนึกดี ความรู้ดี พฤติกรรมดี และตัวช่วยดี
ช่วยกันหมุนเวียนเปลี่ยนขยะให้มีค่า และขยะจะไม่หลุดลอดลงสู่ทะเลให้ปวดใจ
ขยะจะไม่เป็นขยะอีกต่อไป ถ้าทุกคนใส่ใจ ใช้ให้คุ้ม แยกให้เป็น ทิ้งให้ถูก มาร่วมกันสร้าง ชุมชนไร้ขยะกันนะ เย้
S C G Passion for Better.